รำลึกเหยื่อเครื่องบินตก พนักงานสายการบินทั่วโลก ติดริบบิ้นดำไว้อาลัยเพื่อนร่วมอาชีพ
พยายามสับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสโลกนะครับ วันนี้ออกจะดูแปลกๆไปนิดหนึ่งนะครับ
<laughs> ค่ะ
มีคนงอกขึ้นมาเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ
อ่าก็วันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับเครื่องบินโดยสารนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ทราบกันดีนะครับว่าในช่วงสักเจ็ดวันนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สัปดาห์สักกลางเดือนมาจนถึงสัปดาห์ที่แล้วนะครับเจ็ดวันเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกับเครื่องบินโดยสารเนี่ยถึงสามครั้งเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ครั้งแรกก็คือ Malaysia Airlines นะครับเที่ยวบิน mh หนึ่งเจ็ด นะครับเกิดถูกยิงด้วยจรวดครับขณะบินอยู่เหนือน่านฟ้าประเทศยูเครนใกล้กับชายแดนประเทศรัสเซียนะครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิตไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พอถัดมานะครับก็เกิดกับเครื่องบินของสายการบิน Trans เอ่อ Trans Asia นะครับของไต้หวันปรากฏว่าเขาว่ากันว่านะครับณถึงตอนนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าต้นเหตุน่าจะมาจากพายุไต้ฝุ่นแมตโมนะครับทำให้นักบินเนี่ยจำเป็นจะต้องล่อนเอ่อลงจอดฉุกเฉินแต่ก็พลาดไปนะครับไปตกใส่ย่านชุมชนก็มีผู้เสียชีวิตไปอีกหลายสิบคนจนล่าสุดก็คือเกิดกับเครื่องบินของ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
Air Algeria หรือว่าที่เขาสะกดว่า
ค่ะ
Air Air Algeria นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นล่าสุดเลยด้วยเหตุผลคล้ายๆกันนั่นก็คือสภาพอากาศเลวร้ายนะครับมีรายงานว่าก่อนที่จะตกเนี่ยนักบินหรือว่ากัปตันเนี่ยได้วิทยุด้วยนะครับกลับไปยังหอบังคับการบินบอกว่าขอเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันเลยเนื่องจากว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ด้านหน้านั้นมีพายุนะครับแต่ในที่สุดเครื่องบินก็หายไปจากจอเรดาร์แล้วก็ตกลงนะครับที่ประเทศมาลีนะครับสามเหตุการณ์ที่ว่านี้นะครับทำให้เราเนี่ยสูญเสียบุคลากรอันที่ต้องบอกว่าประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับไปเกือบห้าร้อยคนแล้วนี่ยังไม่นับเครื่องบินของ
อืม ค่ะ ค่ะ
Malaysia Airlines เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ นะครับที่หายสาบสูญไปนะครับเมื่อวันที่
ที่หายไปอีก ใช่ค่ะ
แปด มีนาคมนะครับและมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้เลยนะครับว่าเครื่องบินลำนี้หายไปไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับมัน
อืม อืมค่ะ
นะครับ
แต่ว่า
อืม
ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดของเรื่องนี้นะคะ
อืม
วันนี้ค่ะทางรายการเกาะกระแสโลกของเรานะคะ ก็มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ
ครับ
ที่เห็นสวยๆนั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็คือคุณอาภาวดีจิตสมใจนึกค่ะ
อืม อืมครับก็
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เธอเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
ของสายการบินหนึ่งนะครับในประเทศเรานี่แหละนะครับเป็นสายการบินที่เป็นของคนไทย
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะครับอืมก็ต้อง บอกว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนใจคนทำงานในแวดวงนี้พอดีนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นติดๆกันนี้นะครับแน่นอนแหละครับว่าย่อมต้องส่งทำให้คนที่จำเป็นจะต้องเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาละนะครับ
อืม
หลายคนเนี่ยบ่นเลยนะครับบอกว่าโอ้โหไม่กล้าขึ้นเครื่องบินเลยไม่อยากจะขึ้นแล้วนะครับแหมน่ากลัวจริงๆเกิดอะไรบ่อยขนาดนั้นนะครับแต่กับคนที่ต้องทำงานกับเครื่องบินล่ะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาจะคิดยังไงนะครับแหมออฟฟิศเขาอยู่ข้างบนนะครับทั้งนักบินเอ่ยแอร์โฮสเตสหรือว่าสจวตนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าไม่ลาออกไปก็คงไม่มีทางเลือกนะครับจำเป็นจะต้องทำหน้าที่นี้ต่อไปเพราะว่าเป็นอาชีพที่พวกเธอพวกเขาเนี่ยรักนั่นเอง
อืม อืมค่ะ
นะครับ
แล้วก็ความกังวลที่ว่านี้นะคะ
อืม
ก็แน่นอนล่ะค่ะว่าเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องบินนะคะเขาก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าก็เสียใจจริงๆนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าเอ่อมันเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบต่อนะคะคือ
อืม ครับ
ในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็คงจะต้องแสดงความเสียใจกันนะคะแต่ว่าสำหรับเอ่อผู้ที่ยังทำงานอยู่ก็ยังคงต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะคะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ค่ะสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือการไว้ทุกข์ค่ะคุณอิทธิเดชเขาจะมีการติดริบบิ้นสีดำไว้ที่หน้าอกนะคะ
อืม
ซึ่งหลายๆสายการบินเนี่ยเขาก็ได้เริ่มทำกันแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับเอ่อเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมอาชีพที่จากไปนั่นเองค่ะ
ครับ เพื่อนร่วมอาชีพที่จากไป นะครับอืมครับก็ตอนนี้คือแรกเริ่มเนี่ยเป็นสายการบินจากทางฝั่งยุโรปก่อนนะครับเนื่องจากว่าเหยื่อที่ว่าเสียชีวิตไปมากที่สุดกับเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้โดยสารของประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับแล้วเขาก็เริ่มนำเอาริบบิ้นนะครับก็คือไขว้กันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ที่เราเห็นต่อต้านโรคเอดส์นะครับแต่อันนั้นเป็นริบบิ้นสีเหลืองอันนี้นี่จะเป็นริบบิ้นสีดำนะครับเริ่มจะมีติดกันนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมาถามนิดนึงละนะครับกับ
ค่ะ
แอร์โฮสเตสของเรานะครับในบ้านเราเกี่ยวกับเจ้าริบบิ้นอันนี้นะครับในในบ้านเราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเลยใช่ไหมครับว่ามีใครติดริบบิ้นสีดำแบบนี้
ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางบริษัทยังไม่ได้แจ้งอย่างเป็นทางการว่าให้ทางลูกเรือเนี่ยติด
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ครับเพราะว่าคือถ้าเกิดเราจะทำอะไรบนยูนิฟอร์มหรือบนเครื่องแบบเราเนี่ยไม่สามารถจะทำได้โดยพละการ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับก่อนที่จะขอติดริบบิ้นเนี่ยต้องไปขออนุญาตจากจากทางต้นสังกัดหรือว่าจากเจ้านายก่อน
ใช่ค่ะ ถูกค่ะใช่
อืมแต่ว่าก็คือเหมือนกับว่ามีการพูดคุยกันเหมือนกันใช่ไหมคือ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนพนักงานทุกคนก็รู้แล้วว่าอ๋อเออถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะหารำลึกหรือว่าไว้อาลัยกับเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยเขาจะติดริบบิ้นริบบิ้นดำกันนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมครับอืม
อืมค่ะ แล้วขอรบกวนถามนิดนึงค่ะความว่าความรู้สึกในตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคุณแป้งเนี่ยยังจะต้องทำงานอยู่แล้วก็
อืม
ขึ้นบินอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะในตอนนี้รู้สึกกลัวหรือว่าเป็นกังวลบ้างไหมคะ
ครับ หลังจากมีข่าวนี้ออกมานะครับเหตุการณ์เนี้ย
หลังจากมีเหตุการณ์ออกมาใหม่ๆเลยมีบ้างค่ะ รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นและเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อไหร่ที่เรายังไม่ได้คำตอบ
อืม
ก็ยังมีความกังวลใจว่ามันจะเกิดขึ้นอีก
อืม
อืมครับ
ค่ะ
ก็ได้พูดคุยกันในเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะว่า
ค่ะ
เนี่ยจะเกิดขึ้นไหมและเกิดขึ้นเพราะอะไรเหตุเหตุเพราะอะไรเนี่ยก็ยังไม่มียังไม่มีใครได้คำตอบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำให้มีความกังวลใจบ้างค่ะแต่ในเมื่อเนี่ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ก็คือยังยืนยันว่าจะทำงานต่อไปใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมครับแต่เข้าใจความรู้สึกเลยเพราะว่าทั้งสามเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยมันยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนออกมาเลยอย่างเช่นมาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ยทราบแค่เพียงว่าระเบิดกลางอากาศแล้วก็อาจจะโดนจรวดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งยิงนะครับแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปออกมาชัดเจนในขณะที่
อืมค่ะ อืม นั่นสิคะ ค่ะ
Trans Asia นะครับของไต้หวันเนี่ยเขาก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าตกลงเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเป็นจากความผิดพลาดของนักบินหรือเปล่าเกิดจากความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่หอควบคุมหรือเปล่าหรือว่าการพยากรณ์อากาศซึ่งณตอนนั้นเนี่ยทุกคนรู้ว่าพายุเข้าแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมหรือว่าเจ้าหน้าที่พยากรณ์อากาศเนี่ยไม่แจ้งเตือน
อืมค่ะ
นะครับเขาบอกว่าหลังจากที่พายุเนี่ยพัดผ่านพ้นไป สิบสาม นาทีเครื่องบินลำนี้เนี่ยก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเลยซึ่งในระยะ สิบสาม นาทีเนี่ยจะบอกว่าปลอดภัยไหมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วที่แย่ไปกว่านั้นนะครับเอ่อเส้นทางที่พายุเนี่ยเคลื่อนตัวไปเนี่ยเป็นจุดเดียวกับที่เครื่องบินเนี่ยกำลังจะเดินทางไปถึงพอดีอันนี้คือความผิดพลาด
อืม ค่ะ
อันหนึ่งเลยที่ถือว่าใหญ่หลวงมากๆนะครับแต่เขาบอกว่าคนไต้หวันเนี่ยมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งเวลารอเครื่องบินนะครับเขาจะไม่มีการไม่อยากให้ดีเลยเลยไม่อยากให้ล่าช้าเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าช้าไปสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ยผู้โดยสารเริ่มโวยแล้วบางทีแบบว่า
อืม
ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นเครื่องแล้วนะครับแต่นักบินเนี่ยยังไม่กล้านำเครื่องขึ้นเพราะว่ามีอุปสรรคหลายอย่างเช่นทัศนวิสัยนะครับพายุพายุอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ผู้โดยสารอันนี้เราก็ไม่ได้โทษนะครับอันนี้เป็นข่าวของสำนักข่าวต่างประเทศเขาเขารายงานมาเขาบอกว่าผู้โดยสารชาวไต้หวันเนี่ยมักจะไม่มีความอดทนในการรอบอกว่าขึ้นเลยขึ้นเลย
ค่ะ อืม
จนบางทีมันเป็นเหมือนความกดดันแล้วก็เป็นคล้ายๆว่ามันเป็นความเคยชินนะครับพอถูกจี้ให้แบบว่าเฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยเนี่ยนักบินอ่ะขึ้นก็ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อันนี้ด้วยมันมันมีหลายสาเหตุซึ่งจะต้องตรวจสอบกันต่อไปเพราะว่ามันตกลงใส่ที่ชุมชนใส่บ้านคนเลย
อืม อืมค่ะ
นะครับในขณะฮะอีกอันหนึ่งก็คือเจ้า Air Algeria หรือ Algeria นี่แหละนะครับก็เกิดจากสภาพอากาศเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพายุผ่านแต่ก็ไม่มีการแบบว่าเเหมือนว่าคำนวณเส้นทางให้มันดีกว่านี้ก่อนแทนที่จะวิ่งหรือว่าไม่ไม่แล่นขึ้นไปหรือว่าไม่ไม่บินขึ้นไปในจุดที่พายุผ่านอันนี้เขาก็แบบเหมือนว่าอ่ะไปเถอะคงไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
ค่ะ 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 ก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกันที่เกิดขึ้นเนื่องด้วยสภาพอากาศใช่ไหมคะ
สองเหตุการณ์นั้น ใช่ครับแต่ว่ามาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ยไม่เกี่ยวกันก็คือมาเลเซียแอร์ไลน์เขาก็บินตามเส้นทางของเขาแต่ว่าเป็นเส้นทางที่มีคำเตือนออกมาเหมือนกันว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรจะหลีกเลี่ยง
อืม ค่ะ
อืมทำนองนั้น
อ่าคุณแป้งคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกรณีอย่างที่คุณอิทธิเดชกล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ทางลูกเรือเนี่ยค่ะสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีวิธีรับมือกับมันได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการตกหลุมอากาศสภาพอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรงหรือว่าเลวร้ายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยปกติแล้วเลยเนี่ยทางบนเครื่องนะคะถ้ามีสภาพอากาศแปรปรวน
ค่ะ
ทางกัปตันหรือทางห้องนักบินเองเขาจะเปิดสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดเพื่อให้
ครับ อืม
ค่ะ
ผู้โดยสารทุกท่านเนี่ยกลับไปที่นั่งและรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะลูกเรือก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตรงนี้ด้วยเหมือนกันก็ต้องนั่งค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการแจ้งให้ผู้โดยสารทราบเป็นระยะว่าเรากำลังบินผ่านสภาพอากาศ
อืม
อืม
แปรปรวนนะ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นระยะเวลาประมาณกี่นาที
อืมค่ะ
เพื่อให้ผู้โดยสารทราบว่าต้องนั่งอยู่ที่เป็นเวลากี่นาทีซึ่ง
ค่ะ
อืม
งดใช้ห้องน้ำ
อืม งด งดใช้ห้องน้ำด้วยนะคะ
ครับก็ อืมก็คืออ่าก็เหมือนเหมือนเวลาเราขึ้นเครื่องบินแหละก็จะเห็นนะครับบางทีบินบินไปเนี่ยก็จะติ้งตองเป็นเป็นรูปรัดเข็มขัดนะฮะแล้วก็บอก
ใช่ๆ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสภาพอากาศแปรปรวนมากๆ ก็จำเป็นที่ลูกเรือเองก็จะต้องนั่งรัดเข็มขัดด้วย ไม่สามารถที่จะเดินไปวุ่นวายหรือว่าไป
อืม
ช่วยเหลือผู้โดยสารได้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมัน
ใช่ค่ะๆ
ลงแรงเนี่ยหมายถึงตัวลอยกระแทกกับเพดานของ
อืม
ของเครื่องบินได้เลยนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ และการ
อืม
ค่ะ
ใช้ห้องน้ำนี่ก็คืองดด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
ถ้าปวดปัสสาวะอุจจาระในตอนนั้นก็ต้องอั้นเอาไว้ก่อนนะคะ
อืมก็ต้องอั้นไว้ก่อนนะครับอืมเพราะว่ามัน
อืม
มันอันตรายจริงๆแหละ
มันเป็นพื้นที่อันตรายเลยค่ะเพราะมันเป็น
อืม
ใช่
พื้นที่แคบ
อืม ในห้องน้ำนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะก็เราเริ่มต้นด้วยคำถามเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะเลยนะครับก็คุณแป้งก็ยังอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ